ครับ สวัสดีมือกีตาร์ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงการวอร์มนิ้วสู่พัฒนาโซโล่กีตาร์นะครับ ว่าเราต้องใช้วิธียังไงนะครับ ก่อนที่จะโซโล่กีตาร์นะครับ ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า วิธีการฝึกนะครับ มีอะไรยังไงบ้างนะครับผม ครับวิธีการฝึกก็ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ นับเป็นช่องเอานะครับ เป็นช่องเฟดเอานะครับ ส่วนนิ้วที่ใช้ก็จะเป็นชี้กลางนางก้อยนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นนะครับ 4 1 3 4 3 1 4 นะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็เป็นช่องนะครับ ผมนับเป็นช่องเลย 4 1 3 4 3 1 4 นะครับ นี่คือแบบแรกนะครับ ต่อไปแบบที่2นะครับ ก็จะเป็น 5 1 4 5 4 1 5 นะครับ โอเค อีกรอบนะครับ 5 1 4 5 4 1 5 นี่คือแบบที่2นะครับ วันนี้เราจะเล่นทั้ง2แบบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยนะครับ โอเคครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นนะครับ 4 1 3 4 3 1 4 วิธีการเล่นครับ 4 1 3 4 3 1 4 นะครับ แบบฝึกหัดตัวนี้นะครับโอเค ช้าๆนะครับ 4 1 3 4 3 1 4 นะครับ ต่อไปก็เพื่อนๆก็เอาจากสาย 1 ถึงสาย 6 เลยนะครับผม นะครับ ส่วนมากผมจะให้เพื่อนๆได้ฝึกการกางนิ้วมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะพัฒนากล้ามเนื้อของมือเรา นะครับ โอเค อีกรอบนะครับ โอเคครับ นี่คือแบบแรกนะครับ ต่อไปแบบที่2นะครับ เหมือนเดิมนะครับ 5 1 4 5 4 1 5 นะครับ อีกรอบครับ 5 1 4 5 4 1 5 ก็เล่นจากสาย 1 ถึงสาย 6 เหมือนเดิมนะครับ นะครับ อีกรอบนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฝึกกับ metronome นะครับ ในแบบแรกนะครับผม เมื่อกี้เป็นแบบแรกนะครับ ต่อไปเป็นแบบที่2นะครับผม เดี๋ยวเรามาฝึกกับ metronome ดูครับผม